มาอ่านข่าวดีกว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะมีข่าวมี เรื่องราว มี article ที่น่าสนใจเอามาอ่าน สู่กันฟัง โอเค ตอนนี้น่าจะอัด สูงแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มที่ผมก็จะดูข่าวก็จะมี aljazeera ครับ อันนี้เป็นโลกของทาง อาหรับแต่เป็นข่าว international เป็นข่าวภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมี guardian หนังสือพิมพ์ของอังกฤษ New York Times France24 แล้วก็มี Deutsche Welle เป็นหนังสือพิมพ์เยอรมัน จริงๆแล้วมีอีกหลายฉบับนะ แต่ว่าเอาประมาณนี้ก่อน คือ ดูแค่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีการใช้ศัพท์อะไรยังไงบ้างเนี่ย การเรียนรู้ภาษามันจะมีสองแบบนะ แบบหนึ่งคือ คำศัพท์ มันขยาย ก็คือเราก็จะรู้ศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ไอการรู้คำศัพท์หรือ grammar มันไม่ได้สำคัญเท่ากับการรู้เรื่อง คือมันเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ เรารู้ว่ามันเป็นไปยังไงแล้วจำบุคคลได้จำเหตุการณ์ได้อย่างเงี้ย แบบนี้คือรู้เรื่องแล้วมันจะง่ายกว่าทำให้เราเดาทางได้ ความรู้เรื่องเนี่ยมันสำคัญกว่าการรู้รายละเอียดเล็กน้อย เช่น ภาษาหรือ grammar ดูที่ aljazeera ก่อน aljazeera ข่าวหลักที่เขาให้ความสำคัญเลยก็คือ อันนี้คืออะไร Russia bombs busy Ukraine restaurant as Wagner moves to Belarus อันนี้นี่เป็นโกลาหลที่เกิดขึ้นที่ มีการทิ้งระเบิดของรัสเซียไปที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในยูเครนนะครับ ก็ในขณะที่กลุ่มแวกเนอร์เนี่ยกลุ่มกบฏแวกเนอร์เนี่ย เดินทางไปเบลารุส ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ความพยายามของ รัสเซีย ที่จะแสดงให้ฝั่งตะวันตกหรือให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย รับรู้ว่า เฮ้ยเขายังเข้มแข็งนะพอ มีกบฏเกิดขึ้นมาปั๊บก็จัดการปัญหากบฏเรียบร้อยแล้ว bomb ยูเครนเป็นการโชว์เลยว่า อย่ามาถือโอกาสช่วงนี้ว่าเป็นช่วงที่มีปัญหาภายในอะไรเงี้ย รัสเซียก็เลย ทำแบบนี้นะ อันนี้ก็มีคำศัพท์นะครับ bombs bomb ก็คือทิ้งระเบิด ใช้เป็นรูปประโยค present simple เลย Bombs busy Ukraine restaurant as Wagner moves to Belarus ในขณะที่กลุ่ม Wagner ก็คือกลุ่มกบฏนะครับ ย้ายเข้าไปในเบลารุส ในส่วนของ byline ก็จะมี Deadly attack comes as a fallout from Wagner mutiny continue with its leader Yevgeny Prigozhin arriving In Belarus เนี่ยเขาก็บอกว่า deadly attack คือการโจมตีแบบรุนแรงครับ deadly เนี่ยแบบรุนแรง ก็เกิดขึ้นในขณะที่มีปัญหานะครับ ตรงนี้คือมีปัญหากับกลุ่มเบลารุสนะครับ ที่กลุ่มเบลารุสเนี่ยก็ได้ถึงเดินทางถึงโทษทีกลุ่มของพริโกชินนะครับ กลุ่มของกบฏได้เดินทางถึงเบลารุสนะครับ ก็จะมีศัพท์คำว่า fall out นะครับ fall out ก็ลองไปเปิดดูนะครับ fall out ก็อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกัน บาดหมางใจกัน หรือก็เป็นผลเกิดอีกด้านหนึ่งครับ อย่างเงี้ยเขาบอกว่า as the fallout from the Wagner mutiny continue ก็เป็นความก็เป็น the adverse side of effect or result of situation อันนี้คือเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากการที่มีกบฏนะครับ ก็คือเกิดกบฏขึ้นมาในรัสเซียเนี่ยรัสเซียก็ใช้วิธีบอมเลยโอเคเราก็เอาตัวอย่างว่า fallout ตัวนี้นะครับ แล้วก็เขียนเป็นตัวอย่างแล้วก็หาคำศัพท์แบบนี้นะครับ ส่วนรูปทางด้านขวาเป็นเรื่องซูดาน Sudanese Army declares unilateral ceasefire on first day of EID เราทราบอยู่แล้วว่าซูดานเนี่ยมันมีกบฏเหมือนกันเป็นการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับกบฏนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะ declare unilateral ceasefire on first day of EID ก็ประกาศครับ declare คือประกาศ ประกาศที่จะ ceasefire ก็คือหยุดนะครับ ก็ลองเอาคำศัพท์นี้เข้าไปหาคำศัพท์ดู แล้วก็ไปเอาตัวอย่างตรงนี้นะครับ เป็นการหยุดแบบ unilateral เอ๊ะเป็นการหยุดแบบไหนอ่ะ uni มันคือด้านเดียวนะจริงๆ แล้วการหยุดยิงหยุดยิงด้านเดียวได้ปะเดี๋ยวลองดู byline The heads of warring Sudanese army and paramilitary RSF announced unilateral truce for the Muslim holiday อ๋ออีดมันก็เป็นวันมุสลิมเนาะเขาก็หยุดก็หยุดวันสำคัญ ก็แปลกนะจริงๆแล้วศาสนามันก็ไม่สอนให้คนฆ่ากันอยู่แล้ว แต่ว่ามีการหยุดแบบวันสำคัญสักวันหนึ่งแล้วกลับมาฆ่ากันใหม่ อันนี้ก็จะมีศัพท์ unilateral เป็นฝ่ายเดียวนะครับ ความเป็นจริงแล้วน่าจะไม่ใช่ฝ่ายเดียวต้องหยุดทั้งสองฝ่าย อันนี้มี Army กับ Paramilitary RSF นี่คือตัวย่อของกลุ่มไม่ทราบว่าย่อมาจากอะไร แต่ว่ามีคำคำหนึ่งคือ truce truce ก็คือ ceasefire ก็คือการหยุดยิง ลองเปิดดูซิมันจะหยุดกี่ข้างหรือหยุดสองข้างสิ ก็มี Sudan's Army Chief General Abdel Fattah al-Burhan and announced a unilateral ceasefire on the first day of the Muslim Eid al-Adha holiday. อันนี้คือฝ่ายหนึ่งนะครับ คือฝ่าย RSF เนี่ยประกาศแน่นอนนะครับ ผู้นำเขา Abdel Fattah al-Burhan เนี่ยประกาศว่าเขาหยุดยิงครับ อาจจะเป็นหยุดยิงคือฝั่งเขาหยุดยิงก่อนแหละ ช่วงนี้มุสลิมอย่าไปทำอะไรรุนแรงประมาณนี้ In a televised address on Tuesday, Burhan also called on young men to defend the country, either at home or joining the armed force. อันนี้ก็เป็นเนื้อหาข่าวครับ ของ RSF อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ส่วนเบอร์ฮานเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง คือ General Mohammed Hamdan Dagalo หรือเท่าที่รู้จักกันชื่อว่าเฮมเดตินี่คือกลุ่ม RSF โอเค ก็ประกาศ two-day unilateral ceasefire in its battle against the army. เขาประกาศเขาหยุดยิงนะครับ แต่ว่าเขายกเว้น self defense การป้องกันตัวเองนะครับ ในสถานการณ์การป้องกันตัวเอง เช่นถูกจู่โจมก่อนอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะตอบโต้ ก็หวังว่าการหยุดยิงครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่จะ พูดถึงเรื่องการสมานฉันท์ reconciliation โอเค ผมจะไม่อ่านข่าวลึกนะครับ เดี๋ยวมันเข้าไปเรื่อยมันจะยาว นอกนั้นก็จะมีรูปของเบลารุส ประธานาธิบดีเบลารุสนะครับ ลูกาเชนโกกับปูตินครับ แล้วบทความก็บอกว่า Why did Belarus intervene in the Russia Wagner feud? ทำไมเบลารุสเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ จริงๆ intervene คือแทรกแซง intervene intervention แทรกแซง ใน feud feud ก็คือน่าจะเป็นความขัดแย้งนะครับ ความ บาดหมางระหว่างรัสเซียกับแวกเนอร์ครับ อันนี้มีศัพท์อีกคำหนึ่งคือคำว่า feud นะครับ เราเอาศัพท์นี้ไปเปิดแล้วก็เขียนไว้ในคำศัพท์เราก็ได้ ส่วนรูป ทางด้านขวานี่นะครับ Remains discovered in the U.S. match missing British actor Julian Sands. Julian Sands น่าจะเป็นคนนี้นะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันน่าจะมีการสูญหาย ไม่เจอเปิดดูครับ โอเค Sand, famous for his role in the film A Room with a View, went missing in January after hiking during a winter storm. อ๋อหัวแซนเนี่ยหายตัวไปนะครับ หลังจากไปเดิน trekking นะครับที่ไปเดิน hiking นะครับในช่วงหน้าหนาวเดือนมกรานะครับ อันนี้คือเขาเป็นดารานะโอ้โห น่าจะหายไปเลย หายสาบสูญไปเลย ไม่มีใครเห็นนะครับ Authority in the United States have confirmed that British actor Julian Sands is dead after skeleton remains were discovered in the mountains outside of Los Angeles, where he went missing months ago. อันนี้ก็คือเขาหายไปแล้วก็ตอนนี้มีการประกาศว่าเขาเสียชีวิตแล้วแน่นอน Julian Sands is dead หลังจากที่ skeletal remains นะครับ ก็คือซากศพนะครับ เป็นโครงเป็นอะไรเงี้ยโครงกระดูกที่ค้นพบที่ภูเขานะครับ ทางด้านนอกของลอสแอนเจลิสที่เขาหายไป ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ยืนยันแบบนั้นนะครับ โอเค ก็ข่าวของ aljazeera ก็พูดถึง ข่าว ของโลกด้วยนะครับ U.S. Senate report highlights Capitol riot intelligence failure อันนี้ก็มีการประท้วงนะครับ riot ก็คือการจลาจลการประท้วง เป็นการประท้วง อาจจะเป็นการประท้วงเขาเรียกว่า intelligence failure intelligence failure นี่ ถ้า intelligence มันหมายถึงการ เก็บข้อมูลลับนะครับ หรือการล้วงข้อมูล เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูไม่แน่ใจว่าคืออะไรแน่นอน FBI downplay threat of violence by Trump supporters ahead of January 6, 2021 attack on the U.S. Capitol, report said. อ๋ออันนี้เป็นภาพที่ตอนการเลือกตั้งประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ แล้วก็ทรัมป์แพ้ไบเดนเนี่ย แล้วก็นี่เขามาประท้วงนะครับ อันนี้เขาบอกว่า โอเค มันเป็นรายงานของวุฒิสมาชิกของอเมริกันนะครับ ที่บอกว่า Capitol Riot ก็คือการจลาจลที่เมืองหลวงนะครับ ที่ตึก State Capitol เนี่ย ตรงนี้เป็นตึก State Capitol ของ เป็นรัฐสภาของอเมริกา ก็คือเป็นความล้มเหลว เกิดขึ้นมาจากความล้มเหลวของหน่วยข่าวกรองนะครับ ก็คือคุณเตรียมข้อมูลไม่ดี คุณไม่ จัดการแบบป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ย ปล่อยให้มันเกิดแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็จะมีข่าว ICC to continue investigation of human rights abuse in Venezuela. ICC นี่คือ International Court of Justice นะ International Court of Justice ไม่อันนั้น ICJ ICC นี่คือ น่าจะเป็นองค์กรเรื่องสิทธิมนุษยชนแหละ ICC ก็จะติดตาม ในการสืบสวนสอบสวนเรื่อง สิทธิมนุษยชนในเวเนซุเอลาต่อไปนะครับ โอเค นี้ก็เป็นโอเค International Criminal Court นะครับศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ ก็จะทำเรื่องนี้เพราะว่ามันจริงๆ ไปทำเรื่องลักษณะเนี้ยที่ประเทศไหนมันก็มีทั้งนั้น มันก็มีเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นปัญหาอยู่แล้วเพราะรัฐบาลก็ จัดการกับประชาชนจัดการกับ คน ที่เป็น subject ของตัวเองโดยที่ more or less ก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน ก็ต้องตามกันต่อไป โอเค อันนี้aljazeera ออกข่าวลงข่าวประมาณนี้นะครับ มีอีก เรื่องของทรัมป์เรื่องของ UN Document Summary Execution of 77 Ukrainian Civilian อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรายงานการ สังหารคนยูเครนนะครับของ UN เรื่องของรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรประมาณนี้ โอเค aljazeera คราวนี้มาดูของส่วนของ guardian guardian ก็ขึ้นรูปของเยฟเกนีมาก่อน เมื่อกี้นะครับ aljazeera เป็นโลกอาหรับนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นโลกของตะวันตกบ้าง guardian ก็ขึ้นมาเลยเรื่องของเยฟเกนีนะครับพริโกชินเรื่องของ กบฏ เบลารุสที่ไปอยู่ในเบลารุสนะครับ แล้วก็รูปคนนี้เป็นรูปของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกนะครับออกมาเพื่อที่จะแถลงข่าวว่ามาถึงแล้วนะโอเค ไม่มีปัญหาอะไรประมาณนั้น อีกฝั่งรัสเซียก็ bomb ยูเครนเลย แล้วก็ขยับไปนิดนึงทางขวามือนะครับ เห็นรูปแบบบนสะพานแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นนั่นนี่ตอนนี้คือฝั่งนิวยอร์กกับฝั่งแคนาดาเขากำลังเจอปัญหาเรื่องของไฟป่า แล้วมันก็ทำให้ท้องฟ้ามันนะครับเต็มไปด้วย PM 2.5 เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมบอกด้วยว่าคาร์บอนนะ Wildfire carbon emission การปล่อยคาร์บอนออกมาจากป่าไฟป่าเนี่ยได้ขึ้นพุ่งถึงจุดสูงสุด ในรอบ 6 เดือนนะครับของปี 2023 นี่ก็มีรูปของจูเลียนแซนนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ เป็นนักแสดงชาวอังกฤษนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีรูป พิซซ่าครับ Fresco Five Possibility Pizza 2,000 year old form of pizza พิซซ่าอายุ ของเดิมแบบโบราณอ่ะ2,000 ปีน่าจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ guardian guardian ก็จะมีพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดนัลด์ทรัมป์ก็มีเรื่อง การประท้วงของที่ Capitol Riot เมื่อกี้นะครับ คือเขาไปให้ท้ายไปยุยงให้คนมาประท้วง แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์อื่นๆก็จะมีเรื่องของ พฤติกรรมทางเพศอะไรของเขาเลยแบบนี้ที่มีปัญหา โอเค อันนี้ Paris ตัวสีแดง Paris ก็คือเมืองหลวงเนาะเมืองหนึ่งของฝรั่งเศส ก็มีข่าว Police officer under investigation after boy 17 shot dead in suburb นี้ก็อาจจะมีการสืบสวนสอบสวนตำรวจที่เกิดการยิงเด็กอายุ 17 ปีนะครับเสียชีวิต <coughs> กวนตานาโมเบย์อันนี้คืออ่าวกวนตานาโมเนาะเราก็รู้อยู่แล้วอ่าวกวนตานาโมมันก็อยู่ไม่ไกลจาก US มากแล้วมันก็จะมีปัญหา เรื่องสงครามเรื่องอะไรเงี้ยเป็นแหล่ง เขาเรียกว่าเป็นแหล่ง จอด submarine ของรัสเซียที่จอจะส่งอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปยังอเมริกาซึ่งมันคือความไม่ปลอดภัย หรือในกวนตานาโมเนี่ยมันก็จะมี การกักขังนักโทษไว้ที่นี่อะไร อันนี้ข่าวตรงนี้บอกว่า U.S. subject detainees to cruel treatment UN say after visit อันนี้น่าจะเป็นนักโทษกวนตานาโมแหละ เขาบอกว่า detainee ก็คือผู้ถูกขังนะครับหรือนักโทษของ US เนี่ย บอกว่ามัน ได้รับการปฏิบัติอย่างโหดร้ายนะครับ cruel treatment UN say after visit ก็เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่ไปเยี่ยมคุกกวนตานาโม ข้างล่างก็เป็นโรมโรมคืออิตาลีนะครับ Outcry after tourist carve name on wall at the Colosseum คนก็อาจจะแบบชาวเน็ต แห่ประจานอะไรประมาณนี้ครับ Outcry หลังจากที่นักท่องเที่ยว ไปเขียนชื่อไปสลักชื่อของตัวเองบนกำแพง ที่ เขาเรียกอะไรโคลอสเซียมก็คือที่เขา ไปแข่งเอาสัตว์กับคนไปแข่งกันอะในสมัยซีซ่าในสมัย โรมยิ่งใหญ่ครับ ก็ มันก็ไม่น่าจะพอใจนะอย่างคนแค่มา ยืน ปีนป่าย โบราณสถานของไทยเราก็โวยวายแล้วนะครับ อันนี้เขาอาจจะไม่พอใจ ข้างล่างต่อมาเป็น New York cleaner accidentally ruins decades of college research by turning off freezer อ๋อ ที่นิวยอร์กนะครับ เขาบอกว่าคนทำความสะอาดเนี่ย ก็ได้ทำให้ หนังสือหรือเอกสารส่วนของงานวิจัยของมหาลัยเสียหาย โดยการที่เขา turning off freezer ก็คือปิดน่าจะเป็นปิด freezer ปิดตัวควบคุมอากาศที่ทำให้เย็นนะครับ โอเค มี France the newspaper staff strike after far right personality made editor อันนี้ก็มีการประท้วงนะครับหลังจากที่ มีการโปรโมท ไอ้ คนที่แนวความคิดขวาสุดโต่งขวาจัดเนี่ยขึ้นมาเป็น editor ขึ้นมาเป็นบรรณาธิการโทษที โอเค นี่ก็ประมาณนี้ ในรูปที่เห็นชัดเจนคือจูเลียนแซนเนี่ยเขามีการลง obituary นะครับก็คือว่าเกิดปีไหนเสียชีวิตปีไหนอย่างนั้นอย่างนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า obituary โอเค อันนี้หายไปนะครับ เสียชีวิตตอนอายุ 65หายไปตั้งแต่มกราละเนี่ย โอเค ตรงนั้นก็จะมีรูปของ วากเนอร์มี analysis มีประธานาธิบดีปูติน มีปัญหาเรื่อง ที่รัสเซีย ทิ้งระเบิดที่คามาทอสนะครับ เป็นร้านอาหารพิซซ่าด้วยโอเค แล้วก็พูดถึงเรื่องยูเครน UN say Russian forces have tortured and executed civilians ก็พูดถึงเรื่องของการทรมานและการสังหาร ประชาชนนะครับ ชาวยูเครน ทำไมจึงพูดถึงข่าวเรื่องพวกนี้เยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่าลืม guardian เนี่ยเป็นข่าวสายของ ตะวันตก เพราะฉะนั้นการเอาเรื่องราวของรัสเซียเรื่องราวของยูเครนมา เอาโทษทีเอาเรื่องเอาประจานเอาการประจานรัสเซียขึ้นมาบ่อยๆนะครับ หรือแสดงรอยแยกความขัดแย้งระหว่างวากเนอร์กับรัสเซียขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ โลกเริ่มมองเห็นแล้วก็เป็นการโน้มน้าวคนให้ไปอีกด้านหนึ่งด้วย มันมีรูป ตรงนี้นะครับมันมีรูป น่าจะเป็นรูปเหมือน สองชั้นใช่ไหมเป็นรูปผู้ชายกับรูปผู้หญิงตรงนี้ ดูเขาเขียนว่า it was shocking the author under attack for doubting Shakespeare บอก มันช็อกเลยที่คนเขียนนะครับ ตกอยู่ภายใต้การถูกโจมตีว่าคุณสงสัยเชคสเปียร์ได้ไงเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อ่านเนื้อหาไปเนี่ยคิดว่าเขาสงสัยว่าเชคสเปียร์เป็นผู้หญิงว่ะเพราะมันดูรูปข้างในเป็นผู้หญิงแต่ข้างนอกมันเป็นรูปผู้ชายใช่ไหม ลองอ่านดูข้างใน Elizabeth Winkler's controversial new book Shakespeare Was a Woman and Other Heresy investigate highly flawed theories around the beloved playwright โอเค ก็อลิซาเบธวิงเลอร์นั่นก็เป็นคนเขียนหนังสือมาเล่มใหม่นะครับ ซึ่ง controversial ก็คือเป็นที่ถกเถียงกันหรือแบบความเห็นแบบโอ้โห แลกเปลี่ยนกันอย่างดุเดือด ว่าเชคสเปียร์เป็นผู้หญิงแบบจริงๆอ่ะแล้วก็มีการแบบ อธิบายอะไร ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมคิดว่า หนังสือเล่มนี้คงไม่ได้แบบจะต้องเอาหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรมาเยอะแยะแค่ไหน แต่อาจจะ คือโดยธีมโดยชื่อหนังสือโดยความคิดของมันแล้วมันก็ทำให้คนน่าอ่าน เพราะยังไงเนี่ยความจริงมันจะออกมายังไงแล้วแต่อลิซาเบธวิงเลอร์เนี่ยขายหนังสือได้ดีแน่นอน อันนี้เป็น marketing มากกว่าหรือเปล่า โอเค อันนี้ของ Guardian ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไป New York Times ดูสั้นๆ New York Times ก็น่าจะเป็นเรื่องของปูตินเหมือนเดิมครับที่ว่าเห็นไหมครับเห็นไหมนี่มันขึ้นมาหน้าแรกเลย Lukashenko say that during the war Putin suggests killing Wagner chief. President Alexander Lukashenko said he had urged President Vladimir Putin not to rush his response, assuring him that a bad peace is better than any war. โอเค อันนี้ก็ ลูกาเชนโกก็เป็นผู้ประสานนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่าง ปูตินหรือรัสเซียกับกบฏแวกเนอร์ มันก็น่าโกรธเพราะว่าถ้าเกิดหัวหน้ามันเป็นเด็กที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมัน ดันจะมากัดเราเองเนี่ยเราก็อาจจะโมโหมากไม่พอใจมากโกรธมาก แต่แวกเนอร์เขาบอกว่าอย่าเพิ่ง ทำแบบนั้น not to rush his response แล้วก็บอกว่า สันติภาพที่เลวร้าย หรือสันติภาพที่แบบตกต่ำที่สุดก็ยังดีกว่าสงครามA bad peace is better than any war ใช้ได้เลย โอเค ก็จะพูดถึงประมาณนี้ถ้าเป็นสื่อสายฝั่งตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะสื่ออังกฤษสื่ออเมริกาก็ประณามรัสเซียมันเข้าไป demonize มันคือทำให้มันเป็นปีศาจไปเรื่อยๆ แล้วก็คนทั้งโลกจะได้เห็นว่ารัสเซียมันเหมาะสมแล้วที่จะถูกกระทำย่ำยีจากชาติอื่นอะไรประมาณเนี้ย อเมริกาก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ตอนที่อเมริกาต้องการประณามอิรักโดยที่ทั้งบอกอิรักไม่มีอาวุธอะไรเลย นะฮะแต่บอกเขาว่ามีอาวุธแบบ อาวุธเคมี อาวุธที่ทำลายล้าง อาวุธที่ทำลายล้างคนเยอะๆทั้งที่จริงๆเนี่ย ในประเทศชาติตะวันตกหรือในอเมริกาเนี่ยมีอาวุธทุกอย่างเลยนะ What will happen to Yevgeny Prigozhin and his Wagner fighter? โอเค อันนี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับถึง เรื่องของ ข่าวที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งข่าวที่เป็นฝั่งรัสเซีย เพราะฉะนั้นถ้าอ่านนิวยอร์กไทม์เยอะๆอ่านหนังสือพิมพ์ตะวันตกเยอะๆเนี่ยมันแน่นอนมันไปทางเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านหลายๆแบบ อันนี้ที่เหลือก็เริ่มเป็นเกี่ยวกับอเมริกันละก็จะเป็นเรื่องของSupreme Court ก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรสำคัญนะครับ แล้วก็ในนิวยอร์กไทม์เนี่ยมีคอลัมนิสต์คนหนึ่งนะครับ ชื่อโจเซฟฟรีดแมนคนนี้นะครับ คนนี้นะครับ เนี่ยเขาชอบเขียนบทความแล้วก็ พยายามที่ชี้เห็นว่ามันมีปัญหานะ ใน การเมืองรัสเซียในภาวะความเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ยก็คือ นายโทมัสฟรีดแมนเนี่ย เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลตะวันตกมานานมากแล้ว เดี๋ยวค่อยไปอ่าน บทความเขาก็ได้ อ่านไม่ได้เพราะเราไม่ได้แปลตาม เปิดไป France24 เลยดีกว่า France24 ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งเห็นไหม France24 ก็อยู่ในสายของตะวันตกก็จะขึ้นข่าวของรัสเซียอะไรเงี้ยครับ รีบเล่นข่าวเนี่ยเยอะๆเพราะฉะนั้นไอ้ media coverage หรือการพาดหัวข่าวหรือการลงจำนวนข่าวเนี่ย จำอันไหนมันสำคัญ editor เนี่ยเขาจะดูเขาไม่ได้ดูภาษานะครับ แต่เขาจะดูว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นข่าวไหน แล้วควรจะผลักดันให้ใคร หรือจะทำให้ประเทศไหนมีภาพพจน์ยังไงมันทำได้ด้วยกัน ลงข่าวด้วย อันนี้ก็เป็นนายพลรัสเซียนะครับ ที่มีความขัดแย้งกับพริโกชิน นอกนั้นก็เป็นข่าวที่ ยูเครนถูกถล่มนะครับ ก็มีหลากหลาย โอเค โอเค France24 Deutsche Welle ก็ไม่น่าจะไกลกัน Deutsche Welle ก็น่าจะไปทางเดียวกัน แต่ว่าเยอรมันก็อาจจะมีแตกต่างอยู่นิดหน่อยอะเห็นไหมครับเยอรมันนี่ก็พูดถึงเรื่องของ ร้านอาหารที่อยู่ ที่ยูเครนที่ถูกรัสเซียโจมตี มีพูดถึงจูเลียนแซนพูดถึงเซียร์ลีโอน ประมาณนี้ โอเค 24 นะครับ ก็น่าจะ เอาประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ